Honda Jazz นะคะรถยอดนิยมสุดประหยัดคันนี้นะคะ เป็นโมเดลปี 2013 จัดทรงหล่อๆมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง Honda Jazz ปี 2013 เครื่อง 1.5 นะคะ คันนี้เราได้มาแล้วในราคาอยู่ที่ 379,000 บาท บอกเลยคันนี้เป็นตัว V ตัว V i VTEC นะคะ คันนี้ก็ด้านหน้าของเขานะคะ เป็นตัว Minor Change แล้วและที่สำคัญนะ ชุดแต่งรอบคัน คันนี้แต่งมาแล้วเรียบร้อย บอกเลยจัดเต็มฟรีดาวน์เงินเหลือได้ด้วยนะคะ คันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟรีดาวน์สภาพรถต่างๆนะคะ ไอ้บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ เราดูด้านหน้ากันก่อนเลย สีขาวคันนี้นะคะ สีเดิมทั้งคันเลยนะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำออกด้านๆนะ สีดำด้านนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย อันนี้ก็ไฟเดิมของลูกค้าเลยนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นล้อแม็กแฟชั่นนะคะ เป็น R Series นะคะ RX1 เนาะ คันนี้ได้ไปก็เขาแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กับล้อแม็กขอบ 17 Honda Jazz เขามีตัวมองมุมอับให้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรหูช้างเนาะ ในส่วนของกระจกรถนะคะ อันนี้ก็สีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะ ขอบยางเขานี่ขอบยางเดิมเลยนะ ไม่แห้งไม่กรอบนะคะ ตัวจับนะคะ สีเดียวกันกับสีตัวรถ เรามาดูความเรียบร้อยรอบๆกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังกันบ้างมา ไฟใหญ่ดวงเดิมนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุด มีสปอยเลอร์ด้านบนมาด้วยนะคะ ด้านในนะคะ รถ 5 ประตูนะ เป็นฮัชแบ็กนะคะ แน่นอนว่าจุของได้เยอะ เยอะพอสมควรเลยแหละคันนี้นะคะ ด้านหลังกว้างมากนี่ขนาดเรายังไม่ได้พับเบาะนะคะ เบาะก็พับได้เลยนะคะ 60-40 นะ ในส่วนของอุปกรณ์ ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆนะคะ มีครบเลยนะคันนี้ยางนะคะ เดิมๆของศูนย์อ่ะเราดูในส่วนของด้านท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าเนาะว่าสภาพรถนะคะเขาจะเป็นยังไงเนาะแล้วมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่า ฟังก์ชันของเขาก็เป็นฟังก์ชัน standard เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปรับ manual หมดเลยนะคะ วิทยุเนาะ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยเขายังไม่ลอกเลยนะ ที่ไอดูอยู่ตอนนี้ก็คือเดิมๆจากเจ้าของนะ บอกแล้วว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมาอย่างดีนะคะ ในส่วนของเบาะนะเขาให้มาเป็นเบาะผ้า ก่อนออกเรามีเก็บงานเพิ่มเติมให้ลูกค้าอีกนะคะ ดูแลทำความสะอาดภายนอกภายในเช็คช่วงล่างเครื่องเกียร์เนี้ยดูแลให้เลยและที่สำคัญเรามีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าเรียบร้อยแค่ไหนไปดูกันค่ะ ด้านหลังเนาะอันนี้ก็เรียกได้ว่า นั่งสบายเลยนะคะ เพราะว่า Honda Jazz ของเขาอะรูปทรงมันค่อนข้างที่จะแบบโปร่งนะคะแล้วก็นั่งสบายหัวไม่ติดขาไม่ติดนะที่สำคัญ ถ้าไม่ได้มีคนนั่งข้างหลังพับเบาะลงบรรจุของนะคะอันนี้ก็หลายๆคนพ่อค้าแม่ค้านะคะ ชอบมากๆเลย ในส่วนของ Honda Jazz นะคะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังหา Honda Jazz อยู่นะคะ หาไว้ใช้งานนะคะ วันนี้เรามีเข้ามานำเสนอแล้วนะคะ สีขาวสวยๆคันนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ เข้ามาดูที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลยค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคะ หรือว่าติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0832222203 นะคะ เข้ามาติดต่อหาอายได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูพาทำไฟแนนซ์กันนะคะ ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย